ครับสวัสดีครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะฮะวันเสาร์ที่ยี่สิบสองครับมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็เป็นเวลานะเกือบบ่ายสี่นะครับบ่ายสามกว่า อ่าขออภัยบ่ายสี่โมงสิบห้านาทีครับ นะตอนนี้ก็ เอฟ สิบ ลำละลายครับเมื่อเช้านะที่ออก EP สามนะครับ EP นี้เป็น EP สี่นะครับ ตามไปดูกันครับ นี่นะฮะไดชาร์จออกมาแล้วครับนะเดี๋ยวคืนเจ้าของไปนะฮะเปลี่ยนไดชาร์จหนึ่งลูกครับอันนี้ของเก่านะ นะนี่ฮะ เป็นกา บี เอ็ม เลยนะ part นี้ฮะ วาดิโอเหมือนกันนะฮะแต่เป็นกา บี เอ็ม นะฮะ แท้ห้างนะครับนะลูกนี้นะฮะ นะหนึ่งลูกครับยางหิ้วท่อนะครับของเก่าครับอยู่นี่ครับสองตัวนะฮะ นะแล้วก็ปั๊มติ๊กครับ นะอีกรายการตามไปดูที่รถกันเลยครับเป็นคันนี้นะ เอฟ สิบ ฮะลูกชายกำลังใส่อยู่นะครับ ไทเกอร์นะฮะ นี่ครับ หน้าตาลูกเก่าเป็นแบบนี้ครับปั๊มติ๊กครับ นะ ก็สภาพก็พอได้นะกองก็ไม่สกปรกนะครับกองก็ยังสะอาดอยู่นะ ก็ลืม O-ring นี่นะลูก เนี่ยอยู่ถาดนี่นะ หรือในกล่องมี ฮะ มีมีตัวกล่องใหม่อันใหม่มีป่ะลูกมีในกล่องนะไปดูในกล่องอ่ะ เหรอ อ่ะเดี๋ยวป้าตามไปดูให้ขออภัยนะพอดีลูกชายกำลังใส่ปั๊มติ๊กลูกใหม่อยู่นี่ฮะ นะครับค่อนข้างสารวนนิดนึงนะครับนะก็เป็นคันนี้นะ เอฟ สิบ นะเดี๋ยวผมดูก่อนฮะ คันนี้ครับ นะที่เพิ่งซื้อรถมาได้ประมาณห้าวันหรอครับ ลำละลายนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปหน่อยนะ นะท่านไหนที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ เอฟ สิบ นะ หากกิโลได้นะครับให้ดำเนินการนะครับ นะ ถ้าถ้ากิโลท่านได้นะครับนะก็ ให้ดำเนินการฮะเดี๋ยวขออภัยนิดนึงนะถ้าไม่สมมุติครับ ให้ดำเนินการเปลี่ยนนะครับนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับ นะ ก็ไม่มีมาให้นะฮะ นะสรุปว่าต้องใช้เส้นเดิมนะ นะก็ตามนั้นแหละครับ นะ ก็ถ่ายไว้ให้ท่านเจ้าของรถดูนะครับว่าเราเริ่มประกอบนะครับใกล้เสร็จแล้วฮะ นะก็คงใช้เวลานิดหนึ่งนะนี่ครับ นะกลับมาที่รถนะครับ นะไทเกอร์กำลังสารวนกับการใส่อยู่นะครับ นี่ฮะต้องเปิดเบาะหลังออกมานะครับแบบนี้ครับ นะชุดปั๊มติ๊กจะอยู่ใต้เบาะหลังนะครับนะ ก็อย่างที่ผมบอกครับแปดหมื่นเจ็ดหมื่นกิโลแปดหมื่นกิโลแล้วประมาณนี้นะครับก็ควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับ นี่นะยาง นะก็เดี๋ยวให้ไทเกอร์ดูตามตำแหน่งนะครับ นะว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนครับ นะก็เดี๋ยว นะลูกนี้ก็เป็นลูกของเทียบ โอ อี เอ็ม นะครับผม นะ ก็ตามที่ท่านเห็นนี่แหละครับ นะฮะ นะก็ต้องติดตั้งให้ให้ดีนะเพราะว่า ถ้าเกิดมันหลุดเงี่ยงนะมันก็จะอาจจะเอียงได้นะครับแล้วก็การทำงานของปั๊มติ๊กก็ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ นะเดี๋ยวเจ๊เกอร์คอยใส่นะ อาเจ๊ว่าไงครับเจ๊กุ๊ก bye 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 เอฟ ซี ไม่ไหวเหรอ bye bye ใช่ไหม โอเคโอเค นะอ่ะเอาตามนี้ครับผมถ่าย เอฟ ซี ให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวโดดโดดภาพนิดนึงนะกลับมาที่ อี หกสิบ นะครับ นะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่ อี หกสิบ นิดนึงนะ นี่ครับรถคุณครูนะที่ชัยนาทนะครับประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ นะเติมน้ำยา coolant แล้วนะครับ นะเติมน้ำนะฮะทดสอบก่อนนะครับนี่ฮะ นะก็เดี๋ยวดำเนินการนะครับ ลองสตาร์ทดูนะครับแล้วลองวิ่งดูครับว่ารถมีปัญหาเรื่องเดินไม่เต็มสูบด้วยนะครับอาการที่จะแก้ต่อไปนะ อาการเปลี่ยนอะไหล่ทุกตัวนะ ก็เสร็จสิ้นนะฮะ นะเหลือแค่ประกอบถาดด้านบนนะครับ นะครับแค่นั้นเองนะครับกับฝาปิดสองตัวนะฮะ ครอบคอยดีกับครอบเครื่องยนต์นะครับก็เป็นอันว่าจบนะฮะ กรณีถอดเปลี่ยนอะไหล่นะครับ นะที่เราได้ เบิกอะไหล่มานะครับสามสิบกว่ารายการนะครับเกือบสี่สิบรายการนะครับก็เป็นอันว่าประกอบเรียบร้อยนะครับตามที่เห็นนะ น้ำมันเครื่องใหม่ครับ น้ำมัน power ใหม่นะครับก็มีการเปลี่ยนชุดซ่อมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเหลือน้ำยา coolant นะครับเตรียมมาแล้วครับนี่ฮะ ยา coolant ครับขวดใหม่นะสองขวดครับ นะเตรียมมาแล้วครับนี่สองขวด นะสองขวดก็สามลิตรครับขวดหนึ่งจุประมาณลิตร ลิตรครึ่งนะนี่ฮะเหลือฝาหน้าสองตัวนี้ครับ นะ ก็ ประมาณนี้นะฮะถ่ายให้ดูนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องเก็บน่าจะอาทิตย์หน้านี้แหละครับพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะขอพักวันหนึ่งนะครับ นะแล้วก็วันจันทร์นะฮะ จันทร์อังคารพุธนะครับในหนึ่งหนึ่งสองสามวันนี้ฮะน่าจะจบแล้วครับ อี หกสิบ นะฮะ นะก็วิ่ง test สักรอบหนึ่งนะเพื่อความชัวร์ก่อนส่งรถนะครับ แล้วก็ดูระบบความร้อนนะครับที่ ลูกค้ามีมานะครับความร้อนเก้าสิบสี่ เก้าสิบหกองศานะครับตอนมาถ้าจำไม่ผิดนะใน อี พี หนึ่งนะครับ นะก็ดูตามกันไปครับเดี๋ยวผมย้ายกลับไปคลิปเดิมนะ นะเป็น อ่าเป็น ลำลายครับ เอฟ สิบ นะก็เดี๋ยวประกอบเสร็จก็ ลอง test นะ ระบบนะแล้วก็ โอเคครับตามนั้นนะฮะส่วนน้ำมันเกียร์นะครับเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะนี่ฮะ นะ อันนี้ถาดน้ำมันเกียร์เก่าเขานะครับนะ ก็ make in เดี๋ยวนะ Made in เยอรมนีนะครับนี่ฮะของแท้เลยนะ Made in เยอรมนีนะครับนะ ก็ดูจากสิ่งสกปรกนะครับไม่สกปรกเท่าไหร่นะนะตัวผ้ากรองยังขาวจั๊วอยู่เลยครับเห็นไหม นะขาวจั๊วครับ นะก็โอเคตามนั้นแหละฮะ นะ ก็ต้องเสื่อมสภาพนะถอดแล้วก็ต้องทิ้งไปนะ นะส่วนปั๊มติ๊กกับ ไดชาร์จมั้งครับหรือยังไงเนี่ยเจ้าของจะเก็บกลับบ้านไปนะก็เตรียมไปแล้วกัน นะแล้วก็มีเติมหล่อเย็นสองขวดนะครับสำหรับ เอฟ สิบ คันนี้นะสรุปว่าจบที่รายการนี้นะครับ เปลี่ยนปั๊มติ๊กนะฮะ นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ นะท่านไหนที่ ใช้รถรุ่นนี้นะครับ นะก็พยายาม ดูแลนะหมั่นดูแลนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนตามวงรอบนะครับนะจะได้ไม่กินข้าวลิงนะ หรือต้องไปสไลด์กลางทางนะครับ นี่นี้มีรอยครูดนะผมลืมดูนะครับเนี่ย นี่เป็นรอยครูดของเก่านะครับเนี่ยที่ล้อเนี่ยนะผมลืมสังเกตเลยครับ นะเพิ่งเห็นนะเนี่ย นะฝาครอบนี่ครบนะเดี๋ยวดูล้อต่อไปก่อนครับ นะเพราะก่อนส่งรถครับเราต้องดูนะนี่ฮะ นะครับมีริ้วเก่าเขาอยู่นะเห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นไหมมีริ้วเก่าครับฝั่งนี้ก็มีริ้วเก่าอะ โอเคนะครับแบตเตอรี่ผมจะหมดนะครับ นะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะนี่หน้าขวาครับมีรอยนะเห็นไหม สีถลอกครับนี่ฮะ นะเดี๋ยวจะว่ามันเกิดจากทางเรานะจะยุ่งนะเนี่ยต้องถ่ายไว้ก่อนนะ ก็ดูแล้วหลังขวาครับ นะ หลังขวาก็เช่นกันฮะมีหน่อยๆนะรอยสีถลอกครับสีติด นะฝาครอบครบนะฮะ ก็ตามนั้นครับนะส่วนดูด้านหลังนิดนึงนะที่ผมเคยบอกนะครับชุดเครื่องมือนะครับ นะชุดนี้สำคัญมากนะครับนะนี่ฮะเราจะไม่ไปแตะต้องนะ นะอันนี้ ตัวสัญญาณนะฮะที่ตั้งนะเวลาจอดรถฉุกเฉินนะครับเห็นไหมฮะเขาจะมีระยะไว้ให้ท่านดูนะฮะ เครื่องหมายสามเหลี่ยมนะครับต้องตั้งระยะร้อยเมตรนะครับ จากท้ายรถนะฮะร้อยเมตรนะครับ นะคือป้ายฉุกเฉินนะครับนะให้ผู้ใช้รถเนี่ย ที่วิ่งใช้ทางมาร่วมกันนะครับสังเกตเห็นในระยะไกลนะครับ นะเมื่อเห็นสามเหลี่ยมนี้แล้วยัง หลบ นะหลบรถเราออกไปได้นะครับไม่ให้ชนตูดนะครับนะเพราะนั้นมันเป็น ความปลอดภัยนะครับนะใน แถบเรืองแสงสามเหลี่ยมนะครับสัญลักษณ์นะฮะ ตัวนี้นะครับที่ผมเห็นบนท้องถนนนะครับ ไม่ค่อยจะทำตามขั้นตอนนะเหมือนรถข้าราชการทั่วไปนะ ไม่ว่าจะเป็นรถรดน้ำต้นไม้ รถตัดหญ้าอะไรพวกนี้ครับที่จอดไหลทางนะ นะเขาจะตั้งกลวยครับ ก่อนถึงรถเลยครับนะรถจอดนี่ครับเขาตั้งกลวยสามเมตรครับใกล้ๆเนี่ย นะท่านที่ขับรถมาถ้าเกิดชนกรวยก็ถึงรถเลยครับอันตรายมากนะ เพราะฉะนั้นทำมันอยู่ทุกวันนะครับ นะบนท้องถนนถ้าจะสังเกตได้นะครับนะ อ่าจะทำตั้งกรวยหรือทำสัญลักษณ์เรืองแสงอะไรก็แล้วแต่เพื่อความปลอดภัยต้องเป็นร้อยเมตร นะครับเป็นระยะที่ปลอดภัยนะครับนะบางทีเขาไม่เห็นครับเขาชนชน กรวยของท่านใช่ไหมฮะ เขายังเอ้ยหักหลบได้ นะไม่มาชนตูดรถท่านทุกวันนี้ตายกันก็เพราะแบบนี้แหละครับ นะละหลวมนะครับนะอันนี้เป็น อ่า ถุงพยาบาลนะครับเบื้องต้นนะครับเวลาประสบอุบัติเหตุนะ เล็กๆน้อยๆนะครับมีบาดแผลฟกช้ำนะครับก่อนที่ จะได้รับการช่วยเหลือจาก ทีมช่วยเหลือนะครับหรือรถพยาบาลนะครับหรือ ร่วมอะไรก็แล้วแต่นะที่จะมาทีหลังจากการเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมี ชุดนี้ให้ช่วยเหลือตัวเองนะครับเบื้องต้นนะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับต้องมีนะ นะแล้วก็มีตะขอลากครับนะตัวนี้หายไม่ได้นะครับ นะเป็นตะขอลากรถนะครับนะแล้วก็มีอันนี้มีไขควงให้อันหนึ่งฮะ นะสรุปว่าอยู่ครบนะครับนะ ก็ปิดนะฮะเดี๋ยวไปหายที่ไหนก็ไม่เกี่ยวกับผมนะครับผมดูแลให้เรียบร้อยแล้ว นะตามส่วนที่ผมต้องดูแลโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับ อู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับเป็นคลิปจบนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับผมรับฟังรับชมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ